บอกกันว่าจริงๆแล้ว
อืม
ฝั่งยุโรปเองก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะใช่ไหม เหมือนพวก
ใช่แล้วครับตัวนี้
แดกพวกฟุตซี่พวกอังกฤษอะไรพวกนี้ครับเขาก็ยังเป็นทรงแบบแนวโน้มขาขึ้นอยู่ต่างจากบ้านเราลิบลับเลย <laughs> อีกนะ
ใช่ <laughs> จริงครับ
ยังยก low ยก high อยู่เลยครับถ้าดูจากตรงนี้ทุกคนเห็นภาพชัดอยู่แล้วค่ะเขายังคงยก low ยก high สูงขึ้นอยู่นะครับงั้น ตัวบริเวณแนวรับที่ห้ามหลุดก็จะอยู่ที่ 4,000 นะครับ115บริเวณนี้ นะครับ 4,115 เป็นแนวรับหลักแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้ขอโทษทีครับขออนุญาตใช้เป็น
อืม
low นี้ดีกว่านะครับนะใช้หลักทฤษฎีดาวดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะครับตัวนี้นะครับขยับ
อืม อืม
low ขึ้นไปทีละอันนะครับใช้ 3,900 3,990 หรือจะจำเป็น 4,000 กลมๆท้วนๆก็ได้นะครับนะเป็นแนวรับที่ห้ามหลุดของเขานะครับจังหวะนี้ถ้า
อืม
ยังคงไม่หลุดโลนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดหลุดเขาจะพักฐานก่อนนะครับสำหรับยุโรปก็
อืม
trailing ราคาไปเรื่อยๆได้
อืมครับแต่ว่าภาพใหญ่ก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่
ยังไม่ขาขึ้นครับรูปแบบนี้ยังคงยก low ยก
ครับ
high สูงขึ้นแบบนี้นะครับก็ต้องประเมินว่ายังคงเป็นแนวโน้มยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับ
ดูภาพรวมเนี่ยนะฮะมันขึ้นมาจากตรงนี้นะแล้วมันก็ มา sideway ดื้อๆเลยตรงนี้ หมดกำลังตรงนี้หมดกำลัง มัน peak ตรงนี้ นะ peak ตรงนี้เนี่ยถ้ามันลงมาลึกๆ 80% มันจะมีกำลังในการขึ้น ถ้ามันลงมาไม่ถึง 61.8% แล้วมันขึ้นไปทำ new high เป็น running flat ก็มีกำลังในการขึ้น แต่อันนี้มันลงไม่ลึกจริงนะ เห็นไหมมันลงแค่ 61.8 78.6 แค่นั้นเองปกติเราพิจารณาว่า 78.6 88.7 ใช่ไหมเรามักจะมองกันแถวนี้ การลงอ่ะ เนี่ย เรามักจะมองกันเป็นแถวนี้ ให้มันลงมาเข้ามาในแถบนี้ มันลงมาไม่ถึงเนี่ยนะ เมื่อมันลงมาไม่ถึงเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปทำนิวไฮแล้วลงมาแล้วขึ้นอีกทีมันถึงจะมีกำลังจริง เพราะฉะนั้น pattern อันนี้มันไม่มีกำลังจริงมันจะ sideway อยู่อย่างเงี้ย หลายปีซึ่งก็เป็นความจริงนะ sideway ที10 ปี20 ปี มันไม่มีกำลังจริง ถ้าอันนี้มันลงมา 80% ในนี้ นั่นสิครับมีกำลังจริงขึ้นเยอะเลย ไม่ถึง 80% นะแต่ว่าต้องทำ strong B นั่นสิครับถึงมีกำลังเยอะเลยเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือตัวนี้ ไม่มีกำลังที่แท้จริงเพราะฉะนั้นก็เล่นอยู่ใน range อันนี้ นี่ภาพใหญ่นี่ดูภาพเล็ก ภาพเล็กมันลงมาต่ำสุดจุดนี้ เห็นไหมนี่กราฟเป็นเดือนนะกราฟเป็นเดือนต่ำสุดอันนี้แล้วเสร็จแล้วมันทำอะไรเนี่ยมันทำ bullish pattern ของการ์เด้น่าจะเฉยเลย
อืม
อันนี้มันน่าสนใจอยู่ๆมันทำเฉยเลยเดี๋ยวลุงหา pattern ที่เจอ นี่อยู่ไหนวะอันนี้ เนี่ยเราดูจากมันลงมาต่ำสุดตรงนี้นะ อันนี้ต่ำแล้วแต่ว่าอันนี้ต่ำกว่าแต่ก็เริ่มต้นที่จุดนี้นะจากจุดนี้เนี่ยมันเป็น pattern อันนี้ เห็นไหมเป็น crab pattern เนี่ย นะเป็นตัว M ซึ่งอันนี้ bullish มากนี่มันก็ขึ้นเนี่ย ถ้าเราหา pattern หาตัวนี้ให้เจอเถอะถ้าเป็นตัว W เนี่ยมันจะลง ถ้าเป็นตัว M มันจะขึ้น ตาดีๆหาให้เจอเนี่ยเราเห็นตรงนี้ปั๊บเนี่ยตอบนี้ขึ้นยับเยินเลย มันก็ขึ้นจริงๆแล้วตอนนี้ระหว่างที่มันขึ้นเราเห็นอะไรอีกเราก็ขยายดูนะตอนนี้มัน monthly chart ใช่ไหมลองดู weekly chart เนี่ยตรงนี้เราเจอ pattern อันหนึ่งใช่ไหมนะก็ดู weekly chart เราเจอเล็กๆตรงนี้อีกอันหนึ่ง ก็เล่นสั้นอันนี้ก็ขึ้น มาถึงอันนี้เนี่ยเราเห็น high ตรงนี้ lower high lower high เห็นไหมเห็นตัว W ว่าเนี่ยเขียนให้ดูเนี่ยมันเอียงแต่เราต้องหาให้เจอเนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะมันเอียงอยู่ W เนี่ย นะ W นี่มัน W อันนี้ตัว M ใหญ่ขึ้นเยอะเลย W เล็กก็ลงมาเล็กๆเท่านี้ นะแล้วต่อไปมันจะเจออะไรอีกตรงนี้เจอ higher low ก็ขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้เจอ lower high ก็ลงมานี่ มันเป็นไปตามกฎของมันนะ Dow Theory มาถึงอันนี้มันขึ้นไปตรงนี้เห็นไหม ไม่มีอะไรนำหน้าเลย ตรงนี้เราอดเข้า เพราะเราหาสัญญาณไม่เจอ แต่เราต้องเข้าตามสัญญาณเขียวแดงธรรมดาเราเล่นตาม risk reward ratio ก็อีกวิธีหนึ่งนะ มืออาชีพมันต้องเล่นทุกสถานะพอขึ้นมาถึงตรงนี้ปั๊บเปลี่ยนเป็นขาลงพรวดเลยตรงเนี้ย มีอะไรเตือนเราไหมไม่มีเลย อันนี้เราเจ็บ แต่เจ็บเนี่ยหลังจากได้กำไรมาหลายครั้งแล้วแล้ว position อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เลยนักหนามันก็เจ็บทำนองที่ว่า เนี่ยที่มันลงพรวดมาเนี่ยพอขยายแล้วจริงๆนะพอขยายจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่เนี่ย นะ จะว่าไม่มีสัญญาณนะพอขยายเป็น daily มันก็มีสัญญาณ lower high เนี่ย เห็นไหม high มัน low ลงมาเนี่ย นะเป็นตัว W เนี่ย เห็นไหมฮะพอตัว W เห็นตรงนี้มันก็ลงเนี่ย บางครั้งในมันไม่เห็นในวีคไม่เห็นเราก็ดู day นะพอเราดูหมดแล้วมันก็เป็นตามระบบของเราทุกประการเราก็เล่นตามระบบนี่ไป พอมีตัว W ว่ามันก็ลงมาเจอจนกระทั่งไอ้มันยกขึ้นเมื่อไหร่มันถึงจะจบเทรนด์ของมัน เนี่ยมันลงมาเรื่อยๆไม่มีการยกขึ้นนะก็ตามน้ำลงมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งลงมาถึงตรงนี้ เนี่ยมันมียกขึ้นนะเห็นไหม lower higher low ยกขึ้น เนี่ย low มันยกขึ้น higher low ยกขึ้นปั๊บตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เปลี่ยนจาก short เนี่ยเป็น long แต่ short อันนี้เรา take profit ตามสเกลนะไม่เกี่ยวกับเขียวแดงนะอันนี้เปลี่ยนเป็น long ตรงนี้ เพราะฉะนั้นล่าสุดเราก็เปิด long ตรงนี้ นะครับ เนื่องจากมันเขียวและมี high low ตรงนี้ อ่ะเราดูขยายใหญ่จาก long อันนี้ของเรามันก็ให้กำไรเราต่อไปเรื่อยๆทำตามระบบนี้ไปนะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นี้มันเกิดอะไรขึ้นดูซิที่มันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันลงอ่ะ เนี่ยมันไม่มี lower high เห็นไหมว่า มันก็ higher high ไปเรื่อยๆของมันเนี่ยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นลงมันก็ลงไม่จริงลงนิดเดียวก็เลิกลงแล้วขึ้นใหม่ เหมือนทองคำอ่ะที่ลุงคิดว่ามันไม่ใช่ของจริงอ่ะไอ้นี่คือเหมือนกันเนี่ย มันไม่ทำ lower high มันแดงก็จริงมันไม่ไปไหนหรอก คราวนี้ดูตรงนี้มันทำ lower high ไหมที่มันแดงเนี่ยนะก็ดูตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้มันน่าเป็นห่วงเพราะมันมี lower high อันหนึ่งตรงนี้ลองขยายดูนะ นี่ เปลี่ยนเป็นสีแดงซะ นี่ lower high อันหนึ่งมันก็ลงมานี่ เห็นไหม คราวนี้มันลงไม่จริงนะ เราก็ต้องตั้งว่า จุดที่เราจะ take profit ไปอยู่ตรงไหน นะฮะ แล้วก็ที่ take ได้ก็ take ไป ที่ take ไม่ได้ก็รอ stop loss ตรงนี้ เนี่ยก็ยังไม่โดนไม่เป็นไรเอา close ตรงนี้รอไปเนี่ยอาจจะเสียเงินเพราะอันนี้มันลงไม่จริงนะถ้า take profit อาจจะได้สักกี่ไม้ก็ตามใจนะ คราวนี้พอลงมาถึงตรงนี้เปลี่ยนขาขึ้น เปลี่ยนขาขึ้นขาขึ้นมันมี high low มันหลอกเราอีกว่าเนี่ย เห็นไหมเป็นขาขึ้น นะฮะ ก็ต้องเข้าซื้อตรงเขียวนี่ ตามไป ไอ้การที่มันหลอกเราเนี่ยพวกนี้มันอาจจะเป็น trading range ของ 3 4 หรืออะไรก็ตามใจคนนี้ที่มันจะปรากฏทีหลังอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ถ้าหุ้นตัวนี้ถ้าเล่นอยู่เนี่ยนะ ก็มี short position ซึ่งยังไม่โดน stop loss ใจเย็นๆ ถ้า close สูงกว่าอันนี้ค่อย stop loss และมี long position ซึ่งเริ่มได้กำไรแล้ว นะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนเพราะว่ามันจะเสียเงินตรงนี้ ก็เราก็มีกำไรจากตรงนี้มันเคาน์เตอร์กันพอดีตอนนั่งเฉยๆก่อน จนกระทั่งมันตัดสินใจว่าเบรกอันนี้ขึ้นไปเราก็ stop short ทั้งหมดคราวนี้เหลือเฉพาะ long นะหรือถ้ามันไม่เบรกมันลงมาตรงนี้เห็นไหม short เรากำไรมากขึ้น long เราขาดทุนก็ยังไม่เป็นไรเพราะพวกนี้เราต้องรอจนกว่ามันจะเบรกเส้นสองเส้นนี้ออกไป นะฮะ มันเหมือนกับการ wave 34อ่ะ wave 34เป็น wave ที่เล่นยากที่สุดนะ wave 34มันเหมือนการเล่น double option ทั้ง short ทั้ง long อยู่ในตัวเดียวกัน เพราะตอนนี้ก็ใครเล่นหุ้นตัวนี้ก็ อึดอัดใจหน่อยเพราะต้องถือ2 position ทั้ง short และ long อยู่ โอเคนะครับอันนี้ยากหน่อย
โอเค